สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่องหามาทำกินนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากที่ออกไป หาปลาหากับข้าวนะครับ วันนี้เราก็จัดเป็นเมนู ปลานิลเผานะครับ ปลานิลเผาเกลือนะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้ม เนี่ยครับเป็นน้ำจิ้มตัวนี้น้ำจิ้มที่ทางร้านเขาให้มานะครับ นี่ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นซีฟู้ดผมทำเองเพิ่มนะครับ กินกับผักก็จะเป็นมีแตงกวานะครับ แล้วก็มียอดผักบุ้ง มีผักกาดขาว แล้วก็โหระพาแล้วก็ผักชีนะครับ แล้วก็มีขนมจีนครับผมแล้วก็มี ข้าวสวยครับข้าวสวยด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า กินขนมจีนนี่ที่อิ่มแล้วเอาครับ ลงมือกินเลยครับผมเริ่มจากนี่เลยครับ ลองดูปลานิลนะครับโอ้โหดูเนื้อครับทุกคน ตรงนี้เอาหนังออกก่อนนะครับ นี่ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณน่าจะเกือบโลได้ครับ มีโลได้นะครับเนี่ยตัวใหญ่ แต่ปกติก็คือเขาจะมีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มถั่วให้ด้วยนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาให้มาหน่อยเดียวนะครับ ผมก็เลยมาทำเพิ่ม นะครับโอ้โหทุกคนครับดูดิ ยอดเลยครับ มาครับ ขออนุญาตนะครับ มืออาจจะเปิดหน่อยนะครับผม เพราะเมนูนี้ก็ต้องกินแบบกินมือนะครับ เริ่มจากนี่นะครับดูเนื้อดิครับทุกคน โอ้โห น้ำจิ้มลองเป็นผสมเลยนะครับ ของเขาผมลองชิมแล้วมันจะออกหวานหน่อย อร่อยเลยครับพอผสมกันนะครับ ผักบุ้งยอดสวยมากครับ ช่วงนี้น้ำจะขึ้นนะครับ น้ำตามหนองจะขึ้น เพราะว่าเป็นน้ำใหม่มา ปลาจะไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ เพราะว่าพวกอาหารพวกอะไรเงี้ยเขาจะเยอะ พวกลูกกุ้งลูกปลา จะเยอะ พอเยอะปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยกินเหยื่อของเรา ก็เลยต้อง หยุดพักก่อนนะครับ ไม่ได้ออกไปหมาย อร่อยครับ อร่อยเลยเนื้อ ให้ทุกคนเนื้อมันแบบฉ่ำมากเลยแม่บอกว่าผสมนะ อร่อย ยอดผักบุ้งสวยนะครับเห็นแล้วก็นึกถึงแบบแก้มส้มตำนะ ส้มตำไก่ย่างนะ นี่ครับทุกคน ผสมกันน่าอร่อยครับจิ้มอันนี้เราทำเอง ดูสี ผมว่าข้าวสวยแทบไม่ต้องนะครับเนี่ย นะครับดู เนื้อเขานะครับ นี่ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าน้ำยุบลงกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะออกไปหมายหาปลานะครับ สักพักหนึ่งก็ได้ครับช่วงนี้ต้องดูสถานการณ์น้ำเป็นรายวันนะครับผมเพราะว่าน้ำ ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อร่อยมากคน โอ้โหโอ้โหโอ้ อร่อยครับทุกคนครับน้ำจิ้มมันแบบเข้มข้นพอดีเลย ของทางร้านเขาจะออกหวานนะครับของผมเปรี้ยวไงมันก็เลยตัดกันพอดีเลย ตอนนี้สถานการณ์น้ำก็ยังไม่ลดนะครับ ยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ลุ้นอยู่นะครับว่าจะท่วมอีกหรือเปล่านะครับรอบที่แล้ว ท่วมเข้ามาเนี่ยครับ เข้ามาข้างในห้องเลย ก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำวิทย์ออกไปก็ยุบไปหน่อยครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำ ทั้งเหนือเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ของผมก็ยังไม่ได้ยกลงมา เอาไปไว้ข้างบนชั้น2นะครับไม่กล้ายกลงมาครับกลัวว่า เดี๋ยวน้ำมาจะเอาไม่ทันครับ อร่อยครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำลงวันนี้หน่อยหนึ่งหรือว่าน้ำทรงตัวนะครับผมก็จะออกไปหาหมายแล้วก็หาปลามาทำกับข้าวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ